สวัสดีเจ้า วันนี้สมศรีก็จะมาทำกับข้าวเนาะ อันนี้ก็เห็ดเจ้า เอาเข้าเครื่องเอา บ่ไหว อยู่กั๋นสองคน ต้องเร่งรีบเนาะ ชงกาแฟเสร็จแล้วก็ จ้วยกั๋นชงกาแฟเสร็จแล้วก็มาหั่นเห็ดเจ้า เอาเห็ดเข้าเครื่อง ล้าง ล้างแล้วก็ ล้าง ล้างแล้วนะเห็ดนะ แล้วก็มาเข้าเครื่องสไลด์ อั้นตัน เสร็จแล้วก็จะมาหุงข้าว ตะกี้หั่นผักไว้แล้วอะ หั่นผักไปได้หลายอย่างแล้ว บ่ได้ถ่ายคลิป ฟั่ง อยู่สองคนเนาะ หัวไปก้วนไปซ้ายไป นี่หุงข้าว วันนี้จะผัดเนื้อ จะว่าผัดกะเพราก็บ่ได้เนาะ เพราะว่ามันมีกะเพรา ผัดเนื้อใส่ใบโหระพาก็แล้วกั๋น ต๋ามภาษาสมศรีนี่แหละเนาะ กับต้มยำเห็ด อาหารมัง อาหารมังสวิรัติก็คือต้มยำเห็ด อันนี้เอาข้าวตี้ซาวแล้ว เอาไปเข้าเครื่องหุง หุงกับเตาอบเอา เพราะมันมีหม้อหุงข้าวแก่นใหญ่เนาะ เสร็จแล้วก็จะหื้อผ่อ นี่เห็ด นี่ผักตี้หั่นเนาะ อันนี้ก็เห็ดตี้เอาเข้าเครื่องตะกี้จะก่อ แล้วก็หอมหัวใหญ่ อันนี้หอมหัวใหญ่ สมศรีก็หั่นแล้วเรียบร้อย ได้ถ่ายคลิปเพราะว่ามันฟั่ง อันนี้แครอท ตี้จะผัดใส่เนื้อกำเดียวเนาะ อันนี้ก็แครอท อันนี้โผหรือว่าหอมต้นใหญ่ๆ เนี่ย เปิ้นฮ้องหยังหม้อบ้านเฮาอะ ก้าวขาบ่เหมาะกับสมศรี <laughs> ขนาด 10 โมงหน่อยเนี่ย อันนี้ถั่วฝักยาว จะผัดเนื้อใส่ถั่วฝักยาวตวย ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวนี่มันสุกแล้วนะเนี่ย มันต้มมาแล้วอะ มันลวกมาแล้ว นี่แหละงานสมศรีวันนี้ จะผัดเนื้อสับ ใส่โหระพา แดดดีดีตังนอกอะ วันละไปหัว ก้าวขาป้อหมออีก <laughs> อันนี้เนื้อทั้งหมดตี้สมศรีจะต้องผัดกำเดียวเนาะ ถ่ายหื้อผ่อ เสร็จแล้วก็มาเริ่มผัดกั๋นเลยเจ้า กระเทียม พริก ผัดหื้อมันหอม เอาฝรั่งจ๋ามรอบบ้านเลย รอบออฟฟิศเลย <laughs> หม้อปุ้นต้ม ต้มยำเห็ดอะนะ เสร็จแล้วก็เอาเนื้อลงไปผัดเจ้า อันนี้เนื้อบดนะเนี่ย เนื้อสับเนี่ย เปิ้นฮ้องอะหยัง เออ เนื้อสับนั่นแหละ สมศรีก็จะเทไปลงไปหมดเลยเจ้า เสร็จแล้วก็เอานี่สวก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  เพราะว่าเนื้อมันติดกั๋นเนาะ เสร็จแล้วก็เอาหอมหัวใหญ่ใส่ลงไป สูตรใผสูตรมัน อย่างสมศรีว่าแหละเนาะ ผัดน้อยก็บ่ปอกิ๋น เอาผัดเต็มกระทะเลย แค่หอมหัวใหญ่กับเนื้อก็เต็มกระทะแล้วเนาะ สมศรีก็ต้องตักเนื้อกับอันนี้ออกก่อน ตักออกเกิ่งนึ่ง เดี๋ยวจะได้มีตี้ใส่อย่างอื่น <laughs> มันล้นกระทะ อันนี้ก็ปรุงเครื่องแล้วเจ้า อันนี้สมศรีตักเนื้อแล้วนะเนี่ย วันนี้เหลือแต่น้ำมัน เพราะว่าฝรั่งมันชอบกิ๋นน้ำซอสใส่ข้าวเนาะ สมศรีก็ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่ซีอิ๊วดำ ใส่รสดีเจ้า ใส่น้ำตาลลงไปเหียหน้อย อันนี้น้ำนักก็ตักใส่แหม อันนี้ก็ใส่โผลงไปเจ้า เพราะทุกอย่างอะ ทุกอย่างหมู่นั้นมันสุกหมดแล้วเนาะ อันนี้มันยังบ่สุก แต่สมศรีก็เยียะหื้อมันสุกก่อน 11 โมงก็ต้องหื้อเสร็จเรียบร้อย 11 โมงเกิ่งละ สมศรีก็เริ่มเอาผักใส่ อันนี้ก็เสร็จแล้วเจ้า ใส่อะหยังนี่ ตี้แดงๆ นี่คือพริกหยวก ใส่พริกหยวกลงไป อันนี้แกมนำแก้ว แกงฟักทอง ใส่ไก่ อันนี้ต้มยำเห็ด เสร็จแล้วเจ้า อยู่สองคนวะเนี่ย อันนี้คืออาหารเย็น เออ อันนี้คือสลัด ลูกพี่เป๋นคนเยียะ ก็เสร็จแล้ว สองคนคือบ่ได้นั่งเลยเนี่ย อันนี้จะกลับบ้านแล้วเจ้า กับข้าวตี้เหลือ สมศรีก็ล้างกระทะละ วันนี้บ่กิ๋นข้าว วันเนี้ยกิ๋นข้าวบ่ลงอิด <laughs> วันไหนสมศรีเยียะกิ๋น สมศรีจะบ่ค่อยกิ๋นข้าว สมศรีเหนื่อย กับข้าวตี้เฮาเยียะนี่มันจะบ่ค่อยกิ๋นนะ จิ้มนี่จิ้มอยู่ แต่ว่ามันอิดเนาะ ก็เลยบ่ค่อยกิ๋น ล้างกระทงกระทะ เริ่มจะกลับบ้านแล้วเจ้า วันนี้ลูกพี่แหมคนมันก็จะกลับ มันจะไปต่างประเทศ สมศรีก็เก็บครัวเจ้าหน่อย นี่แหละทำงานในครัวเนาะ จุกจุกจิกจิก ใก้จะเลิกงานแล้ว ก้าวขาปอหมอกละอิด <laughs> เดินทั้งวัน ซ้ำอ้วนแหมหมดเนี่ย อู้ ยังจะเดมันเนี่ย มันจะได้ลดได้ กระทะนี่มันดีนะ มันดีอย่างนึ่ง เวลาผัดอะหยังแล้วมันปวดแขนนี่แหละ เฮาบ่ได้แกะมันเนาะ สามารถเอาขึ้นก็ได้ เอาลงก็ได้ ถ้าเฮาต่ำเฮาก็เอาลง ถ้าเฮาต้องก๋านหื้อมันสูง เฮาก็กดสวิตช์มันก็ขึ้นสูง ปิ้นคว่ำปิ้นหงายได้หมดอะ <laughs> มันง่ายดี คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ ขอบคุณทุกคนเจ้าตี้ติดต๋าม กรุณากดไลก์ กดแชร์หื้อสมศรีจำเน่อ ขอบคุณเจ้า ไปละ สวัสดีเจ้า